ว่าถ้าหากทหารไทยไม่ได้ลุกรานเข้าไปในวัดแก้วสิกขาคีรีสวาราขอให้ผมนี่อันเป็นไปคุณรู้จักผมดีใช่ไหมนายสุเทพนี่นี่ประโยคนี้ไปถึงนายสุเทพนะครับ
ก็ไปกินข้าวที่บ้านมาแล้วเนี่ยเหรอคะตราบใดที่คุณยังไม่ถอนทหารออกไปจากวัดแก้วผมก็จะยังเรียกว่าพวกทหารผู้รุกราน
อืม อืม
หรือบอกว่าประชาชนเขานินทาคุณมากมายเหลือเกิน คุณก็ยังไม่ยอมลาออกดาวของผมดาวนายพลเนี่ยพระพระมหากษัตริย์ของผมพระราชทานไม่ใช่แล้วก็มีตัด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 ไว้แสดงว่ามันหยาบคายเกินกว่าจะออกอากาศได้จริง
จุดจุดจุด แล้วก็หรือว่าเป็นถ้อยคำที่
ๆมิมเม
มินเมนะครับ
อ่า
อาจจะไม่ใช่แค่หยาบคายนะอาจจะมินเม
อ่า
ไปถึง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับบอกกเขาใช้เขาใช้จุดจุดจุดแทนไปเลยนะฮะ
เพราะว่าท่านก็บกท่านพิจารณาแล้วเนี่ยนะ คุณฮุนเซนพูดต่อบอกผมด่าคุณมาหลายครั้งแล้วคุณเจ็บปวดบ้างหรือเปล่าถ้าคุณตอบกลับมาผมก็จะด่ากลับไปอีกเออ
อืม
ผมส่งจดหมายฉบับหนึ่งไปถึงประชาชนชาวสยามทั้งมวลบอกกับพวกเขาว่าไม่เคยมียุคใดสมัยใดมาก่อนที่สังคมสยามจะยุ่งเหยิงเท่ากับยุคภายใต้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะการต่างประเทศก็เลวร้ายอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน
อืม
เลวร้ายเนี่ยต้องเข้าใจในความหมายของฮุนเซนคือเป็นผลลบกับฮุนเซนมากทีเดียว
อืม
นะคะแต่ว่าปกป้องผลประโยชน์ไทยมากที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับ ก็คือเลวในสายตาฮุนเซนก็หมายความว่า ไปขัดผลประโยชน์ของฮุนเซน
อ่า
นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้านอมินีทักษิณได้กลับมาเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลไทยก็ต้องไป ใช้หนี้ฮุนเซนนะครับ
ค่ะ
อีกประโยคนึงซึ่งวันนี้มีการตอบโต้จากทางคุณชวนนท์ด้วยก็คือประโยคที่ฮุนเซนบอกว่า พวกคุณสั่งให้พวกเสื้อเหลืองช่วยทำให้เกิดรัฐประหาร
อืม
และให้พวกเสื้อเหลืองเข้ายึดสนามบิน ผมสั่งให้คณะรัฐมนตรีรวมทั้งกองโฆษกและหน่วยปฏิบัติการเร่งด่วนได้อัดเสียงปราศัยของผมนี้และแปลเป็นภาษาอังกฤษเผยแพร่ให้ทั่วนายอภิสิทธิ์จะยอมสาบานไหม ให้สมาชิกครอบครัวคุณตายเพราะเครื่องบินตกถ้าหากยังอ้างว่าทหารสยามไม่ได้รุกรานกัมพูชาอืม
อืม
ไม่เพียงแต่ผมเป็นทหารเท่านั้นผมเป็นคนจัดตั้งทหารอีกด้วยนะ
อืม
เลขทะเบียนประจำกองทัพของผมคือ ศูนย์ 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 สอง ผมไม่ได้ประดับยศชั้นปลอมๆผมขอบอกคุณอภิสิทธิ์
อืม ค่ะ
เอ เอส ที วี ผู้จัดการบอกยังมีต่อ นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานอัปเดตเรื่อยๆนะครับนี่ไม่ใช่ว่าเราซาดิสเอาคำพูดหยาบๆคล้ายๆของฮุนเซนมามาประกาศนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะให้รู้ว่า
ค่ะ
วันนี้ฮุนเซนกับทักษิณนั้นก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันละ
ค่ะ
คือบ้าไปแล้วนะครับ
แม้ว่าต่างประเทศจะรู้อยู่แล้วว่าผู้นำกัมพูชาณเวลานี้วุฒิภาวะเป็นอย่างไรแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมีหลักฐานที่เขาเผยแพร่เองออกไปสู่สายตาชาวโลกว่าเขา ภาวะอารมณ์ความรู้สึก ในตัวคนที่เป็นผู้นำประเทศวันนี้ของกัมพูชาเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
กระทรวงต่างประเทศโดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคุณชวนนท์อินทรโกมารสุดก็ออกมาตอบโต้เรื่องนี้นะคะตอนหนึ่งบอกว่าคำพูดที่คุณฮุนเซนระบุถึงรัฐบาลไทยว่ามาจากรัฐประหารยึดสนามบินหรือทหารอุ้มขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีขอยืนยันว่าทุกขั้นตอนของนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาตามระบอบประชาธิปไตยผ่านขั้นตอนรัฐสภาที่ถูกต้องและอยากขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลไทยไม่มีเจตนาร้ายต่อประชาชนชาวกัมพูชาแม้แต่คนเดียวแต่เหตุการณ์ไม่ให้เกียรติที่เกิดขึ้นจึงเป็นการลำบากแน่นอนในการฟื้นฟูความสัมพันธ์
อืม
ต่อเรื่องที่ได้ดำเนินการไปแล้วและมีความคืบหน้าเช่นกรณีปราสาทพระวิหารการเจรจาเขตแดนนอกจากนี้สิ่งใดที่อยู่ในอธิปไตยของไทยรัฐบาลจะเดินหน้าในการทวงสิทธิ์ทวงความเป็นเจ้าของในสิ่งที่ถูกต้องตลอดแนวชายแดน
อืม
คุณชวนนท์ยังบอกว่าถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคายที่ได้รับการรายงานเป็นคำที่ไม่น่าจะออกจากปากนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม
อืม
ซึ่งเรารับไม่ได้หากจะให้กลับไปร่วมมือฟื้นความสัมพันธ์โดยที่ไม่ให้เกียรติกันคงเป็นไปไม่ได้แต่อยากเรียนว่าต่อไปแม้จะเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามจะไม่นำเรื่องนี้เข้ามาเป็นชนวนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับประชาชนสองประเทศ แต่เป็นเรื่องที่จะต้องนำมาพิจารณาในการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับกัมพูชาต่อไปเลยเป็นพาดหัวข่าววันนี้บอกว่าบัวแก้วชี้ฟื้นสัมพันธ์กับกัมพูชาเป็นไปได้ยาก ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องของคำพูดของท่านนายกฮุนเซนเนี่ยคุณชวนนท์ก็บอกว่า ได้มีการขอโทษขอโพยแสดงความเสียใจไปยังประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่ได้รับฟังรู้สึกเขาไปพูดที่ กองพันทหารราบชายแดนที่สองสี่สองสองบ้านโอรุมจง
อืม
นะคะที่พาดพิงคุณอภิสิทธิ์แล้วก็พยายามยืนยันว่าระหว่างประชาชนสองประเทศเนี่ยไม่มีปัญหากัน
ครับ
แต่มีปัญหาคือตัวผู้นำของกัมพูชาเองแล้วก็บอกว่าถ้าระหว่างประชาชนสองประเทศประชาชนคนไทยทุกคนล้วนต้องการที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจการลงทุนสังคมกับกัมพูชา
ครับ
นะคะแต่ว่าเรื่องที่คุณเซนออกมาพูดถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันแล้วมันจะมีผลต่อการปรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาจะให้เป็นเหมือนเดิมคงยากขึ้นไปอีก
อืม
นะคะ
ครับก่อนที่จะไปฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์วันนี้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นกัมพูชานะครับ ก็ทบทวนหน่อยว่าวันนี้ตอนเก้าโมงเช้าฮุนเซนพร้อมด้วยภริยานะครับบุญราณีฮุนเซนก็ได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ มาเปิดที่ทำการกองพันทหารราบที่ สี่สองสอง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโอรุมจองตำบลโคกมอนอำเภอบันเตียอำบึนจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งจุดนี้ห่างจากปราสาทตาเมือนธมเข้าไปในฝั่งกัมพูชาประมาณหกกิโลเมตร แล้วก็ไปเปิดป้ายหมู่บ้านตาเมือนซึ่งหมู่บ้านตาเมือนนี่อยู่ห่างจากปราสาทตาเมือนไปฝั่งกัมพูชาสี่กิโลเมตรใช้ระยะเวลาอย่างที่บอกไปว่า สามสิบ นาทีแล้วก็กลับเลยนะครับ
อืม
ซึ่ง รองผบ.กองพลน้อยที่ สี่สิบสอง และกองกำลังทหารจำนวนมากติดอาวุธหนัก
อืม
และรถถังคอยคุ้มกันตลอดเวลาที่ฮุนเซนเดินทางมาเปิดป้ายโดยไม่ได้เดินทางมาที่ปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แต่อย่างใด แหล่งข่าวจากทหารพรานบอกว่าการเดินทางของสมเด็จฮุนเซนและภรรยาครั้งนี้ใช้เวลาน้อยมากผิดปกติปกติแล้วฮุนเซนจะใช้เวลานานถึงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแต่เพราะเกรงว่าจะมีประชาชนคนไทยเดินทางมาประท้วงกลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยเดินทางกลับทันทีก่อนที่สมเด็จฮุนเซนจะเดินทางมาเปิดป้ายและค่ายทหารประมาณ สามสี่ วันมีกองกำลังทหารกัมพูชาเดินทางมาเคลียร์เส้นทางเพื่อเตรียมการรักษาความปลอดภัยก่อนที่จะมีรถถังและอาวุธหนักเข้ามาสมทบเพื่อเตรียมการป้องกันอันตรายให้กับสมเด็จฮุนเซนอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
ก็เห็นว่ามีการใช้กำลังทหารกว่าร้อยนายใช่ไหมครับคุณเขครับ
ติดอาวุธหนักด้วยแสดงว่าไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยคอยคุ้มกันตลอดเส้นทางที่เดินทางมาเปิดงานนะคะแล้วก็เร่งรีบเปิดงานให้เสร็จภายในสามสิบนาทีแล้วเขาบอกว่านั่งฮอกลับ
อืม
นะคะเพราะว่าเกรงจะได้รับอันตราย เขาก็มีการพูดหลังจากเปิดป้ายเสร็จบอกขอให้ทหารทุกนายมีความสัมพันธ์อันดีที่สุดกับประเทศเพื่อนบ้านดูสิดูคำพูดพูดนะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นี่ไม่ใช่เลย
อืม อืม
นะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฮุนเซนที่เดินทางเยือนพื้นที่ชายแดน
ครับ
นะคะ
ก่อนหน้านั้นพลโทวีวลิตจรสำริดแม่ทัพภาคที่สองซึ่งดูแลในพื้นที่อยู่นะครับก็ยืนยันว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของไทยแน่นอนเพราะแสดงความเป็นเจ้าของมาตลอดนะครับโดยที่กองทัพภาคที่สองท่านแม่ทัพก็เปิดเผยถึงการเดินทางมาเยือนพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาของสมเด็จฮุนเซนว่าที่สมเด็จฮุนเซนจะขึ้นมายังปราสาทพระวิหารนั้นต้องยึดถือตามที่นายกหรือรัฐบาลไทยได้ชี้แจงไปแล้วว่าการที่จะขึ้นมาตรงจุดนี้มีสองวิธีคือผ่านทางการทูตกับใช้ความสัมพันธ์ทางทหาร
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของไทยแน่นอนเพราะไทยเราดูแลและแสดงความเป็นเจ้าของมาโดยตลอดแม้แต่การบูรณะทางกรมศิลปากรก็ทำมาอย่างต่อเนื่องจึงยืนยันได้ว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของไทย ส่วนที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามอ้างว่าเป็นของเขานั้นคงเป็นการอ้างสิทธิ์เท่านั้นเพราะขณะนี้เส้นเขตแดนไม่มีความชัดเจน
ค่ะ
ในพื้นที่ที่กองกำลังสุรานารีกองทัพภาคสองดูแลอยู่นั้นได้ตรวจสอบแล้วพบความคลาดเคลื่อนเรื่องพรมแดนตามแผนที่ที่ทั้งสองฝ่ายมีอยู่ก็มีปัญหาอยู่หลายจุดตั้งแต่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลไปจนถึงช่องบางละแงะ ที่ยังมีความคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นความเข้าใจคลาดเคลื่อนจึงเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเขายืนยันว่าเป็นของเขาก็อาจใช้วิธีการเหมือนเขาพระวิหารคือใช้หลักฐานมาพูดคุยกันได้นะครับ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่า ไทยไม่เคยไปรุกราน ฝ่ายกัมพูชาใดๆทั้งสิ้นทหารไทยดูแลในพื้นที่ที่เรามีสิทธิ์อยู่มาโดยตลอด ไทยเราไม่เคยจัดกำลังไปรุกรานหรืออะไรทั้งสิ้นแม้แต่การจะก่อให้เกิดการปะทะกัน ก็ยังมีกฎในการปะทะอยู่ทุกขั้นตอนไทยไม่เคยเป็นฝ่ายกระทำการใดๆก่อนเลย
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นที่มาที่คุณเซนต้องท้าอะไรกันเนี่ยนะครับ ให้ให้ตายกันไปเลยนะให้เครื่องบินตกตายเลยใช่
แล้วแกนั่งฮอกลับด้วยนะเออถ้าใครนึกไม่ออกว่าภาพเป็นยังไงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปราสาทตาเมือนธมอยู่ตรงกลางกลุ่มของคุณวีระเนี่ยปักหลักอยู่ที่บริเวณตาเมือนโต๊ดนะคะประมาณหลายร้อยคนมาตั้งแต่เมื่อวานมีการเปิดเวทีปราศัยบริเวณปราสาทตาเมือนโต๊ดซึ่งเป็นปราสาทหลังกลางในบรรดากลุ่มปราสาทตาเมือนสามหลังมีปราสาทตาเมือนตาเมือนโต๊ดแล้วก็ตาเมือนธมแต่ตาเมือนโต๊ดเนี่ยอยู่ห่างจากตาเมือนธมราวหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยรัศมีออกมาหนึ่งกิโลเมตรก็ค้างคืนที่นั่นมีการทำกิจกรรมร้องเพลงชาติไทยบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมก็มีนายทหารกองร้อยจู่โจมที่อยู่ตรงนั้นแล้วห่างออกไปจุดที่ฮุนเซนมาก็คือห่างออกไปสี่กิโลเมตรตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านที่บอกเนี่ยแหละค่ะหมู่บ้านตาเมือนเขาบอกว่าหมู่บ้านตาเมือนอันนี้เป็นเหมือนหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนขนาดสี่ร้อยหลังคาเรือนห่างจากปราสาท